ขั้นตอนการติดตั้งพื้นด้วยแผ่นพื้นห้าห่วงบอร์ด เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ อุปกรณ์สำหรับใช้เตรียมผิว ทาสี และอุดโป๊ อุปกรณ์สำหรับติดตั้งพื้น แผ่นพื้นห้าห่วงบอร์ด ขอบตรง ผิวเรียบ ก่อนอื่นเราต้องวัดขนาดพื้นที่ที่จะติดตั้ง หลังจากนั้นทำการติดตั้งโครงคร่าวสำหรับแผ่นพื้นขนาด สิบห้า มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างโครงไม่เกิน หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร หลังจากนั้นตรวจสอบระดับโครงคร่าวเพื่อให้ได้ในแนวราบ เริ่มด้วยการเตรียมพื้นผิวก่อน สภาพผิวแผ่นพื้นบอร์ด ต้องสะอาดและแห้งสนิท ทาสีรองพื้น SHERA Primer เฉพาะที่ด้านหลังและขอบ เพื่อป้องกันความชื้นเข้าสู่แผ่น นำแผ่นพื้นห้าห่วงบอร์ด ที่ทา primer ไว้เรียบร้อยแล้ว วางลงบนโครงคร่าว หลังจากนั้นวัดระยะเพื่อกำหนดจุดในการยิงสกรู และยึดด้วยสกรูเกลียวปลายสว่าน SHERA Fix ดับเบิลยู สี่สิบห้า ถ้ายิงสกรูหรือตอกตะปูที่มุมแผ่น ต้องเว้นระยะห่างจากมุมแผ่น ห้า เซนติเมตร ยิงสกรูระยะห่างจากขอบแผ่นไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร และระยะห่างระหว่างสกรูไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร การติดตั้งแผ่นพื้นแบบชนชิด ทากาวอีพ็อกซี่ SHERA Bond ที่ผสมแล้ว บริเวณขอบแผ่นไปจนสุด นำแผ่นพื้นห้าห่วงบอร์ดแผ่นต่อไปมาติดชน และยึดด้วยสกรูเกลียวปลายสว่าน SHERA Fix ดับเบิลยู สี่สิบห้า และควรยิงสกรูให้จมลงในแผ่นพื้น โดยไม่ให้สกรูโผล่นูนขึ้นมา จะได้พื้นที่เรียบเนียน ง่ายต่อการเก็บงาน และทำการปาดกาวที่ล้นออกมาให้เรียบร้อย จากนั้นทำการติดตั้งแผ่นพื้นตามขั้นตอนเดิม จนเต็มพื้นที่ที่กำหนด การติดตั้งแผ่นพื้นแบบเว้นร่อง สำหรับการติดตั้งแบบเว้นร่อง ให้เว้นระยะห่างระหว่างแผ่น ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร หรือ ห้า มิล ควรกำหนดระยะห่างระหว่างแผ่นให้เท่ากัน ยึดด้วยสกรูเกลียวปลายสว่าน SHERA Fix ดับเบิลยู สี่สิบห้า ระยะห่างจากขอบแผ่นไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ถ้ายิงสกรูหรือตอกตะปูที่มุมแผ่น ต้องเว้นระยะห่างจากมุมแผ่น ห้า เซนติเมตร และระยะห่างระหว่างสกรูไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร หลังจากยิงสกรูครบเรียบร้อยแล้ว ควรแซะที่รอยหัวสกรูก่อนโป๊เพื่อให้พื้นเรียบเนียนและง่ายต่อการเก็บงาน ใช้เทปกาวยนปิดขอบรอยต่อก่อน และทำการยาแนวด้วยโพลียูริเทนซิแลน SHERA พี ยู ยี่สิบห้า ยาแนวรอยต่อระหว่างแผ่น และปาดกาวยาแนวให้เรียบไปกับรอยระหว่างแผ่น ดึงเทปกาวออกและทิ้งไว้ให้แห้ง สำหรับงานติดตั้งพื้น แนะนำให้ทา SHERA Primer แบบสีใส เฉพาะที่รูสกรู เพื่อปกป้องความชื้นเข้าสู่แผ่น ขั้นตอนการเก็บหัวสกรู เพิ่มความเนียบ โดยการเจาะรูเกรียงโป๊สี ด้วยดอกสว่านเบอร์ แปด นำ SHERA Fix ผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน ทำการอุดโป๊รอยหัวสกรู ใช้ SHERA Fix ป้ายบนเกรียงที่เจาะรูไว้จนเต็ม ทิ้งไว้ให้แห้ง และขัดเก็บงานด้วยกระดาษทราย เพื่อให้รอบสกรูเรียบเนียน ขั้นตอนการทาสีทับหน้า เริ่มทาสีทับหน้า SHERA Self Primer สีทับหน้ารองพื้นในหนึ่งเดียว สูตรที่ไม่ต้องทารองพื้น โดยใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งไปตามแนวยาวของแผ่นจนสุด ทิ้งไว้ให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ควรคนสีให้เข้ากันทุกๆ สิบห้า นาที ตลอดระยะเวลาการทาสีจะทำให้สีสม่ำเสมอกันทั่วทั้งแผ่น จากนั้นทาสีทับหน้ารอบที่สอง ด้วยลูกกลิ้ง ไปตามแนวยาวสุดทีละแผ่น จนได้ความเข้มของสีที่ต้องการ ทิ้งไว้ให้แห้ง สี่ถึงหก ชั่วโมง เมื่อสีทับหน้าแห้งดีแล้ว จากนั้นทา SHERA Top Guard ด้วยแปรงขนอ่อน แล้วลากแปรงเก็บงานไปตามความยาวของแผ่นจนสุด และไม่ต้องทาซ้ำ เพื่อป้องกันการเกิดรอยแปรงและรอยด่าง ทิ้งไว้ให้แห้ง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ก่อนใช้งานปกติ ข้อกำหนดในการยิงสกรู หรือตอกตะปู หนึ่ง ระยะห่างจากขอบแผ่นไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร สอง กรณียิงสกรูหรือตอกตะปูที่มุมแผ่น ต้องเว้นระยะห่างจากมุมแผ่น ห้า เซนติเมตร สาม ระยะห่างระหว่างสกรูและตะปูไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร แผ่นพื้นห้าห่วงบอร์ด เนื้อเหนียวติดตั้งง่าย คุ้มค่าต่อการใช้งาน